เอาลักมันด้วยนะเสียบนะ
เอาเสียใบให้ร้อยหนึ่ง บ่ได้ก็ยามันไปได้มาแล้วขาย
ได้มาแล้ว
ขาดทุนน่ะนะ
เอาไปเที่ยงอ่ะปะ
บ่เอาไปมันเนาะ บอกก็บอกตัวเอาไปขึ้นไป
ไปไปเอาไปขึ้นรถไปไป
จะไปเอาที่หาตัวมาใส่กันไหม
จบเท่าไหร่ สองหมื่นบ่เอ้า ไม่ยังเนาะ
เดี๋ยวเฮ็ดจังซั่น บ่บ่เกี่ยวกันไปรถไปรถ
ไปรถมันไปอยู่
สองหมื่นครับแล้วล่ะพี่น้อง
ขาดทุนอยู่บ่ลุง
อันนี้เห็นได้ไปแล้วเต้นดงรถ ตกใจว่า บ่มีหมู่
โอ้ไปไป นี่โอ้ไปหารถไป
ในห้างต่างจังหวัดให้ราคาดีครับพี่น้อง โดยเฉพาะงัวผูครับงัวผูไส้นี่แหละพี่น้องถือว่าได้ราคาดีครับ นั่นคือโอ้มันทรงเป็นตื้นๆครับตัวนี้พี่น้อง หมายพบจับเสือกได้แล้ว เป็นแม่นางบ่ห้อยพบ
เพิ่นจะได้สิบเอ็ดห้าร้อย
ฮะ
เพิ่นจะได้สิบเอ็ดห้าร้อย
อยากได้เท่าใดก็ปะ
สิบเอ็ดห้าร้อย
สิบเอ็ดห้าร้อยพี่น้องเอ้ย ห้อยพบให้รอดมื่น
บ่ได้บ่ได้อ่อนปาน
เป่ารัดไว้เด้อ เป่าเป่าดักไก่ก็ซื้อนี่นะ
เออ
พี่น้องเอ้ย
คุบปั๊บเลย
เออ เดี๋ยวมองเอาบ่ป๋าสิบเอ็ดห้าร้อย โอ้ยังห้องซื้อพี่น้อง ต่ออะไรอยู่ โอ้ยเบิ่งงัวสิบเอ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขี้ลายดิพี่น้องโครงสร้าง ความสูงสี สูงร้อย
หาบ่ถูก
สี่สิบกว่า ความตกน้ำเลี้ยงพี่น้อง ครับเลี้ยงบ่ดี มันซื้อ มันซื้อมาแต่ฟาร์มใหญ่ซะบุนี่พี่น้อง ซื้อมาแล้วเลี้ยงบ่ดี อ๋อล้น ล้นธรรมศาสตร์พร้อมบ่เดิน
ดินธรรมชาติ
ครับ โอ้ยเอาไปฉีดยาอัดอาหารให้จักหน่อยนี่พี่น้องเดี๋ยวมองๆขึ้นมานี่ จักสามเดือนนี่พี่น้อง อยากสมก็สมบ่อยากสมก็เอามาปล่อยให้เวียด สิบ่ได้อยู่บ่จักแปรเศร้าอยู่บ่พี่น้องก็มันล้วนๆขึ้นมานี่ อืมอ่ะ สิบเอ็ดห้าร้อยต่อได้อยู่จักหน่อยพี่น้องเพิ่นว่า
บ่แม่นขาสิง
<laughs> เครื่องดำเอ้า ว่ายังมาถือแกพี่น้องมันเป็นน้ำมันจอย
เขาเลี้ยงต้มน้ำเลี้ยง
ครับ เลี้ยงบ่ดีมันก็ตามราคามันล่ะเนาะ ครับ
ปัญหาเลยพอ
ได้ยังมาพ่อเฟือง
นี่นี่นี่สองตัวนี่ครับ
โอ้ได้งัวงามมาตัวนี้
หาเนี่ยคู่นี่
คู่เสาหา
ครับผม งัวเลี้ยงนี่
สองแม่ครับแม่นางสองแม่คู่ละเสาหาถือตัวละสิบสองหาร้อย ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบ เนื้อตัวเต็มครับตัวนี้พี่น้องสีแดงดี เปิดแพ็คคู่เนาะครับเนาะ
ครับผมแพ็คคู่เลยเศร้าห้า
สองหมื่นห้า
ลองได้หน่อย
เอา
ไก่ส่งฟรีตลอด
ครับตัวนี้มันอยากออกไข่จักหน่อยแต่ว่าสีได้ครับ อ่ะตัวนี้ออกลูกผสม
ฟรีน่ะค่าน้ำมัน
แดงดีคือกัน
ฟรีแต่ว่าเสียค่าน้ำมัน
ผมสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับแม่นางครับพี่น้องเครื่องดำ
แข้งขาดีเบิดครับ
ประกันตำนี้เนาะครับเนาะ ใส่เมาครับ แดงแดง สองหมื่นห้าต่อได้บ่ครับ
ได้อยู่ครับหน่อย
อ่ะคุยกันเบิ่งเนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสวัสดีครับ
ครับผมพ่อเฟืองสว่างแดนดินครับพี่น้อง
ส่งฟรีเด้อ
อ่าไก่ไก่คุยกันเบิ่งครับพี่น้อง สองหมื่นห้าครับแพ็คคู่ หรือว่าอยากแยกพี่น้องอยากแยกก็คุยกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามัน คนละสไตล์ครับ สีคือกัน แต่ว่าหน้าตาอันบ่คือครับพี่น้องหมานอยู่บ่บังมื้อนี้
โอ้ยพอได้ปนอะไร
พอได้ปนอยู่
ปนน้ำใสๆเอาดิไปปน
ครับ มันเป็นจังไดเนาะสนามนี่
มัน
สนามหน่อย
ผมก็ว่ามัน ทุกสนามหมดแล้วไปเดี๋ยวนี้
ครับ
เมื่อวานนี่อยู่ พวกจะเล่นยังกัง ลุก ตอนนี้แล้วนะ
ห้วยเขาคือซาว่างัวขึ้นงัวขึ้น <laughs> บ่ขึ้นบ่ได้
หอบเอาเด้อครับเด้อผู้ใดว่างัวขึ้นฟ้าก็จะหอบเอา มาอยู่สถานการณ์จริงแล้วมุเจ้าสิรู้มันสิขึ้นมาจะสายงัว
ครับ
เออ
เออ
เสียไปได้พี่น้องบางตัว
โอ้ยใช้บ้านว่าว่างัวสิขึ้นมื้อนั้นของอะไรก็ว่างัวสิขึ้นงัวสิขึ้น ขึ้นหยังล่ะ เออ
<laughs> ขึ้นกระสมตัวบัดนี้
ไปบ่ไปคอกอะไรก็ไม่ได้ว่างัวสิขึ้นแล้วนี่แจกไปแล้วตัวคนไหนห้อยใช้บ้านก็ได้ ไอ้มาอยู่สถานการณ์จริงแล้วเจ้าสิรู้กันว่ามันสิขึ้นนี่นี่ก็จะเฝ้าขายพากันต้องหอบเอาครับ
ซื้อผู้เดียว
ซาเบิ่งเขามาซื้อให้อยู่นี่ก็เพราะมันเก่าน่ะครับ
ลงงัวมีสิลงไปไหนอีก ครับบ่หยุดตรงนี้หรอก
เอ้าพ่อพวนวางไหนครับพ่อพวน เอ้าเอ้า อิหยังกันนี่
แม่เดียวเขาขายลูกมันออกแยกลูก
โอ้ แม่แยกลูก
แม่แยกลูก
ครับ ลูกคนเขาเอาไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ลูกที่แยกไปสิ
ลูกงามเลยลูกมัน
ลูกลูกสองลูก
ลูกแรก
ลูกแรกบ่ ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะเขาเอาไป
ตัวแม่ เพิ่นว่าสิบแปด
อ่ะเบื้องด้านนี้ก็ได้พี่น้อง สีก็ใช้ได้อยู่ดอกความสูงก็สี ความสูงสิประมาณร้อยสามแปดครับพี่น้องเกือบร้อยสี่สิบพุ่นละ เปิดเท่าไรพ่อพวน
ห้าห้าร้อย
สิบห้าห้าร้อย ราคาห้องเนาะ
ราคาผ่านต่อรองได้นิดหน่อย
ครับมีตัวเดียวบ่มื้อนี้
นี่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 
อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่แยกลูกคือกัน
แม่แยกลูกลูกฉันเข้าไปแล้ว
ลูกตัวผู้อ๋อพอดีผมทายงัวพอพวนอยู่เอ่อ <laughs> ผมไปศูนย์ยังไงล่ะพี่น้องไฟที่ทายงัวพอพวน ตอนเพิ่นอยู่นี่นั่น ลบครับพี่น้องอ่ะผมก็เลยมาทายซ้ำให้เพิ่นอีก เพิ่นย่างไปทางไหนบุนี่พี่น้องตอนนี้ แม่แยกลูกทั้งสองครับตัวนี้เพิ่นเปิดเอ่อสิบห้า สิบห้าห้าร้อยครับตัวนี้ตัวแรกครับแม่แยกลูกครับ ความสูงก็สิประมาณร้อยสามแปดฮะ ตัวนี้ความสูงประมาณร้อยสี่สิบครับแดงดีแดงเข้มๆเลยพี่น้องตัวนี้ อ้วนครับตัวนี้พี่น้อง สิบเก้าว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้ตัวนี้พี่น้อง เหลื่อมแล้วครับ แม่นอ้วนหรือแม่นม่านหรือจังไดก็บ่รู้ครับพี่น้องก็ มาคุยกับพ่อพวนเบิ่งครับพี่น้องเครื่องดำนะ เพื่อสิเปิดเอ่อ ราคาสูงแหน่จังหน่อยเพิ่นว่ามันเลี้ยงก็ได้ครับตัวนี้เลี้ยงก็ได้คุ้นก็ได้ครับพี่น้องทั้งสองตัวแล้วพี่น้อง สิบห้ากับสิบ สิบห้ากับสิบเก้าครับพี่น้องอ่ะของพ่อพวนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้ครับพี่น้อง เพิ่นย่างไปใส่แล้ว แล้วกันแล้วบ่ครับสองตัว ยังบ่แล้วบ่
ยังครับเพิ่นกำลังคุยกันอยู่ บ่บ่ครับ
เท่าไดล่ะ
มันให้แล้วบ่ล่ะบางหนึงหั่น
เท่าไดล่ะเพิ่นสิเอา
มาทำน้อยๆเนาะบ่
เพิ่นสิเอาเท่าไดล่ะ
เพิ่นสิเอาเท่าไหร่ก็ทำแต่วันนี้นี่
จักบ่จักเลย
ว่าหกสิบห้าบ่หกพันห้า
หกหกพันห้า
หกพันห้า ฮะ
เอ๋ตัวนึง
ซื้อแล้วบ่
ใจเขาพันร้อยนึง
หกสิบสอง
หกพันสอง
เออเพิ่นซื้อล่ะ
ทั้งสองนี่บ่
ครับ
อืมมันก็พอซื้อทั่วถึงตัวละสามพัน
แม่น
หกสามพันร้อยหนึ่ง
สามพันสามพันร้อย
ครับ
หกสิบสอง
โอ้ยเอาไปใส่ยาฉีดยาให้เนาะ
แม่นฉีดยาฆ่าพยาธิใส่ยาใส่ห้ำให้
ครับ ทายพยาธิ ใส่บำรุงให้
บ่ฮอดสองอาทิตย์ดอก
ครับ ว่ามันตกน้ำเลี้ยงพี่น้อง
เพราะว่าเอาหยังให้กินก็กินเบิดรุ่นนี้เพราะว่ามันหิวเด้
อ่า <laughs> ผู้น้อยครับพี่น้อง
ครับ
สามพันร้อย แพ็คคู่หกพันสอง
ก็ซื้อแน่นี่
เรียบร้อยครับอืม เอาไปเฮ็ดหยังก็บ่ขาดทุนพี่น้องรุ่นนี้ <laughs> เอากันตามตรงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพูดก็บ่ขาดทุน <laughs> ไปเลี้ยงกัน จังกับว่าปล่อยมาขายก็ สิพอได้อยู่ดอกพี่น้องฉีดยาอาหารให้สามพันร้อยครับ ผู้น้อยสองผู้ครับ มันพี่น้องเขาก็เลี้ยงตามยถากรรมพี่น้องเอ้ยงัวมันก็เลยเป็นตาม
ขายเบิด
สภาพจังซี่แหละพี่น้อง
ของตลาดมามึงมา มา
เหลืองัวเลี้ยงให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่
อันนี้ก็เลี้ยงได้อยู่
เลี้ยงก็ได้ ขุนก็ได้ สองแม่บ่
แม่สองแม่
ครับ
ลูกลูกลูก
ลูกเบิ่งดู พานมาแต่เด็กหลายมันอยากนอนพี่น้อง เป็นแม่แยกลูกทั้งสองบ่
แม่น
ครับโครงสร้าง สุดยอดเลยพี่น้องโครงสร้างสูงร้อยสี่สิบกว่า แดงดี บดครบเครื่องแม่นี่ ท้องว่างทั้งสองเนาะสถานะ
ท้องว่างไปรถ
ครับเครื่องดำ พวกตำนี้แข้งขาหยังบ่มีหยัง บ่มีปัญหาหยังเปิดเท่าไหร่ครับแม่แรกแดงๆเข้มๆนี่
คู่นี่เปิดเช้าเจ็ดนะตัวที่สามห้าร้อย
เปิดแพ็คคู่ ตัวละสิบสามห้าร้อย ตัวซ้ายมือนี่ อยากต่ำกว่าตัวนั้นจักหน่อยครับแต่ว่าได้เลิกกว่า ตัวละสิบสามห้าร้อยบ่พื้นสีจัดจ้านตัวทั้งปุ่นแหละพี่น้องมันนี่กว่า แต่ว่าก็เปิดแพ็คคู่เนาะครับเนาะ
แม่นแพ็คคู่แยกก็ได้
ครับผู้ใดหาคุณก็ดีครับ ห้องไว้ตัวละ
สามพันห้า
สิบสามห้าร้อย
แม่น
ครับยกแยกได้ อ่ะเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์ ห้อยไม้บ้านดุงครับผมเพิ่นเอามาหลายตัวอยู่พี่น้องแต่ว่า เอาขึ้นรถเนาะมื้อนี้สิกลับแล้ว ครับอ่ะฝากพี่น้องครับ สองแม่ครับ สวัสดีครับห้อยไฟ
สวัสดีครับ
อ่ะได้
อันโคมนี่ลูกแรกลูกแม่เด้อนี่
ได้แม่ลูกมาฝากพี่น้อง สายบ้านๆจักหน่อยครับพี่น้อง ลูกตัวแม่ป่ะนี่
ครับลูกแรกเด้อ
ลูกแรกเนาะ แม่สูงเท่าใดห้อยไฟ
ครับประมาณร้อยยี่สิบหกสิบเจ็ดเนาะ
ร้อยยี่สิบห้าบวกลบครับ เปิดเท่าไหรครับ
สองโคมนี่อยากขายสักกันสองโคมนี่อีตู้นะลูกผู้ จะเอาเศร้าหาสองโคมนี่
คือโคมละสิบสองน้อย
คันเอาโคมเดียวโคมละสิบสี่ห้าร้อย
ๆโอ้ถ้าถ้าโคมเดียวสิบสี่ห้าร้อยครับพี่น้อง ลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะลูกตัวแม่ ตัวนี้ลูกที่สอง
ครับ ที่นี่แม่เป็นโค้งสร้างง่ายดีครับ
อ่าสิสิ
ร้อยสามสิบ
สีใหญ่สีเล็กกว่าตัวนั้น
ครับ
ครับ
แต่ว่าลูกผู้
สายตู้ครับตัวนี้พี่น้อง
สองโคมนี่ขนาดยกสองนี่เอาเศร้าหา
สองหมื่นห้าลูกตัวผู้ครับพี่น้อง อ่ะ
สองโคมนี่เอาเศร้าหา
ครับแพ็คเนาะแพ็คซี
แท็กซี่
ครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลเด้อนี่
ครับอ่ะสองหมื่นห้าครับพี่น้อง
หมื่นหนึ่ง
ผู้น้อยอันนี้
หมื่นหนึ่งแน่
ไว้ ผู้สายเนื้อครับอ่ะ
ๆขายเนื้อ
บอกกันตรงๆครับพี่น้องความสูงก็สิประมาณร้อยยี่หมื่นหนึ่งเนาะ
หมื่นหนึ่ง
อ่า
อันนี้สิบหกห้าร้อยนี่
หมื่นหกห้าร้อยลูกตัวผู้ตัวแม่ครับอันนี้ ลูกตัวผู้
ไปลูกมาได้สองตัวเด้อตัวนี้
ตอนนี้ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ต้องว่างครับ
ครับ สูง
ห้าร้อย
น่าจะสูงใหญ่กว่าหมู่ครับตัวนี้พี่น้อง
ครับสูงร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอยู่ครับ
ร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าลูกตัวผู้เท่าไรครับคมนี่
สิบหกห้าร้อย
หมื่นหกห้าร้อย
ส่งฟรีร้อยกิโล
ครับคุยกันได้อยู่เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสอง
ฮ้อยไผ่วานอนเด้อพี่น้อง
ครับผมขอบคุณครับ เบิ่งกันสนามน้อยสนามใหญ่ครับพี่น้องเปรียบเทียบราคากันเบิ่ง จังสี่ล่ะสนามน้อยมันก็เป็นจังสี่ล่ะพี่น้อง งัวก็อาจจะบ่เป็นตะเบิ่งปานใดราคา ราคาคือมันบ่มีคนซื้อคนขายคน ต่อคนคู่แข่งมันบ่หลายครับพี่น้อง มีแต่นายฮ้อยไทยเดียวกันครับมาเว้าหยอกกันเล่นอยู่ให้กำไรกันสองร้อย สามร้อยไป อ่าก็ ถือว่าราคามันก็ยังก็เลยถูกครับพี่น้อง มันฮ้องไปแพงๆก็บ่มีผู้ซื้อเพราะว่าผู้ซื้อก็จักสิเอาไปไส บ่มีหม่องไป ก็เลย ซื้อขายกันถูกครับอยู่สนามนี่ สนามน้อยนี่ราคายังถูกเด้อพี่น้องเอ้ย เว้ากันตรงๆครับ สนาม ทางอื่นนี่รู้สึกว่าสิไคกว่านี้ราคาพี่น้อง ในส่วนของจังหวัดอื่นนี่ผมบ่แน่ใจผมบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเห็นแต่ในเฟซในนี่ก็ เขาเจ้าก็ว่างัวขึ้นงัวขึ้นบางบางเจ้าที่มาโพสต์ลงก็ว่าขึ้นตัวละ ห้าพัน หกพัน ภาวนาให้มันเป็นจังซั่นล่ะพี่น้อง ทางอื่นเพื่อมันลามมาทางนี้เนี่ยเพื่อได้มานนำกัน